พระพรหมกวีกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาคสาม เมตตาเป็นประธานมอบบ้านสังฆประชานุเคราะห์ คณะสงฆ์ภาคสาม ที่อำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรี จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีในบ่ายวันเดียวกัน พระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสาม เดินทางต่อไปยังอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี เมตตาเป็นประธานมอบบ้านสังฆประชานุเคราะห์ คณะสงฆ์ภาคสาม ให้กับนางสาววัชรี ชินบุตร บ้านเลขที่ หกสิบแปด หมู่เจ็ดตำบลหินปัก อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี โดยมีคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี นำโดยพระธรรมวชิรสุนทร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม ประธานโครงการสร้างบ้านสังฆประชานุเคราะห์ คณะสงฆ์ภาคสาม พระวชิระจริยาภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี คณะสงฆ์อำเภอบ้านหมี่ นำโดยพระครูโสพลปัญญาวุฒิ เจ้าคณะอำเภอบ้านหมี่พระครูประสิทธิ์ศาสนาการรองเจ้าคณะอำเภอบ้านหมี่ เลขานุการประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี พระครูภาวนาวราภรณ์ รองเจ้าคณะอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ผู้แทนคณะสงฆ์จังหวัดอุทัยธานี สิงห์บุรี ชัยนาท ในส่วนราชการ โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายณภัทรเอมอ่อน นายอำเภอบ้านหมี่ นายวีระจำลอง ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินปัก กำนันผู้ใหญ่บ้าน กิ่งกาชาดอำเภอบ้านหมี่ เจ้าหน้าที่อสม และชาวบ้านตำบลหินปัก ถวายการต้อนรับ พระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสาม การสร้างบ้านให้กับนางสาววัชรีชินบุตร ด้วยบ้านของนางสาววัชรีอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมมาก หลังคาฝาบ้านผุพัง ด้วยบ้านของนางสาววัชรีอยู่ต่ำกว่าถนนมาก เมื่อถึงหน้าฝน น้ำก็จะท่วมขังบริเวณบ้านของนางสาววัชรี ซึ่งไม่เอื้อในการอยู่อาศัย นางสาววัชรีอาศัยอยู่สองคนกับบุตรสาว ซึ่งกำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านหมี่วิทยา อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ครอบครัวนี้นอกจากจะเดือดร้อนในเรื่องที่อยู่อาศัยแล้ว และในตอนนี้นางสาววัชรี ป่วยมีโรคประจำตัวหลายอย่าง ถึงขั้นตัดขา ซึ่งหมดโอกาสที่จะซ่อมแซมบ้านให้ดีขึ้นได้ ด้วยเหตุนี้คณะสงฆ์อำเภอบ้านหมี่ นำโดยพระครูโสพลปัญญาวุฒิ เจ้าคณะอำเภอบ้านหมี่ พิจารณาเห็นถึงความเดือดร้อนของครอบครัวนี้ จึงทำเรื่องเสนอท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม ประธานดำเนินงานโครงการสร้างบ้านสังฆประชานุเคราะห์ คณะสงฆ์ภาคสาม เพื่อของงบประมาณจากกองทุนสังฆประชานุเคราะห์ คณะสงฆ์ภาคสาม ด้วยความประพฤติปฏิบัติตนของครอบครัวนางสาววัชรีชินบุตร ผ่านกฎเกณฑ์ที่คณะสงฆ์ภาคสามกำหนดไว้ พระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสามจึงอนุมัติงบประมาณจำนวน สองแสน บาท เพื่อสร้างบ้านให้กับนางสาววัชรี ท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ มอบอิฐบล็อกสมทบในการสร้างบ้านจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ก้อน คณะสงฆ์อำเภอบ้านหมี่ร่วมบริจาคสมทบ โดยมีพระครูพิบูลปัญญากร เจ้าคณะตำบลหินปัก เจ้าอาวาสวัดหินปักใหญ่ พระอธิการทรงกรด กตะคุโน เจ้าอาวาสวัดหินปักเหนือ ร่วมสมทบ มอบดินถมที่สร้างบ้านจำนวน ยี่สิบสอง คันรถ ร้านกำไรทอง มอบบานหน้าต่างและประตูบ้าน สจวชิระ จิรพันธ์วานิช มอบกระเบื้องปูพื้นจำนวน สามสิบ กล่อง ช่างหนึ่ง ร่วมต่อเติมมุกหน้าบ้าน โดยมีกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ดูแลช่วยเหลือทุกด้านในการสร้างบ้านจนแล้วเสร็จ เพื่อรอรับมอบการร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างบ้านให้ผู้เดือดร้อนที่อยู่อาศัย พระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสาม นำคณะสงฆ์ภาคสามทั้งสี่จังหวัด สละนิตยภัตหรือเงินเดือนพระ หนึ่งเดือน ภายในหนึ่งปี เพื่อย้อนกลับมาตอบแทนศรัทธาของญาติโยม ที่มีต่อคณะสงฆ์ในการสืบต่อพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนต่อไป ในการนี้พระธรรมวชิรสุนทร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี กล่าวสัมโมทนียคถาถึงความสำคัญในการสร้างบ้านให้กับญาติโยม
บ้านสังฆประชานุเคราะห์นั้น พระเดชพระคุณเจ้าคณะภาคมีนโยบายเพื่อให้พระสงฆ์ ได้ดูแลประชาชน หมายความว่าในทุกวันเนี่ยในกิจวัตรของพระนั้นส่วนใหญ่โยมก็จะดูแลตั้งแต่เช้าออกรับบิณฑบาตโยมก็ถวายการอุปถัมภ์ตักบาตร ตลอดทั้งปี สามร้อยหกสิบห้า วัน นอกจากนั้นในวันพระโยมก็อุตส่าห์ไปทำบุญที่วัดหิ้วอาหารคาวอาหารหวานตลอดปี สี่สิบแปด วันพระ และยังมีเทศกาลสำคัญสำคัญอีก โยมถวายการอุปถัมภ์มากมาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะภาคเห็นว่า ควรที่พระสงฆ์เนี่ยจะได้นึกถึงบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนของญาติโยมที่ถวายการอุปถัมภ์มั่ง จึงได้มีนโยบายว่า ให้คณะสงฆ์ทุกระดับเนี่ยได้สอดส่องดูแลว่าโยมท่านใดโยมที่เป็นชาวพุทธที่ถวายการอุปถัมภ์พระสงฆ์ที่ถวายการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาที่อยู่ไม่สะดวกที่นอนไม่สบายก็ให้คณะสงฆ์นั้นลงไปช่วยกันดูแล แล้วในการนี้เองเนี่ย <coughs> พระเดชพระคุณก็ตั้งกองทุนสังฆประชานุเคราะห์ของคณะสงฆ์ภาคสาม สี่จังหวัด คือจังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี อุทัยธานีและจังหวัดชัยนาทรวมทั้งหมด สามสิบสาม อำเภอ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ให้ไป บำบัดทุกข์บำรุงสุขก็หมายความว่าโยมมีความทุกข์พระก็ไปปัดเป่าบ้างให้โยมได้รับความสุข แล้วยิ่งสิ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งก็คือว่าใน สามสิบสาม อำเภอทั้งสี่จังหวัดนั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคณะภาคได้เอาความสุขไปมอบให้กับญาติโยมทุกท่าน ทุกอำเภอครบแล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็นำมาที่อำเภอบ้านหมี่ ที่บอกว่าวันนี้เป็นวันดี ก็คือเป็นวันที่คณะสงฆ์นั้นได้ตอบแทนบุญคุณของญาติโยม ข้าวแดงแกงร้อนนั้น แล้วก็จะได้หยิบยื่นความสุข ซึ่งเป็นความสุข ที่ยั่งยืนต่อไป วันนี้ก็ขอ กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะภาค ซึ่งได้มามอบความสุขให้กับญาติโยมของจังหวัดลพบุรีที่อำเภอบ้านหมี่ แล้วก็ขออนุโมทนา ขอบคุณ หัวหน้าส่วนราชการโดยการนำของท่านรองผู้ว่าการจังหวัดลพบุรี ขอกราบขอบพระคุณและขออนุโมทนาขอบคุณ
เพราะฉะนั้นโครงการนี้
จากข้าวหนึ่งทัพพี
เราก็มีคณะสงฆ์ช่วยเหลือเกื้อกูลกันโดยมีท่านเจ้าคุณพระโสพลพนะคุณ
จากแกงหนึ่งช้อนทุกๆวันเนี่ยก็มาตอบแทนญาติโยมกัน
วัดพุน้อยเนี่ยเป็นแกนนำในการประสานดูแลในส่วนนี้ทั้งหมด
จะตอบแทนได้มากหรือน้อยก็แล้วแต่หลวงพ่อเจ้าว่าแต่แต่ละ
อันนี้ก็
วัดนะท่านมีกำลัง
ทำงานเพื่อตอบแทน
อย่างอาตมาเนี่ยก็มานานๆมาครั้งก็ตอบแทนได้ไม่เยอะ
สังคมในส่วนสังฆประชานุเคราะห์เจริญสุขเจริญพร
ซึ่งโครงการนี้ก็
กราบพระรับศีลเรียบร้อยก็จะเป็นการถวายเครื่องสักการะแด่
ก็ขออนุโมทนาบุญที่ท่านได้พระพรหมกวี แล้วก็เจ้าคณะพระคุณทุกท่านเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลในบ้านหมี่นะครับที่มาวันนี้
พระเดชพระคุณพระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสามนะครับโดยมีรายงานต่อไปนี้นะครับโดยมีตำบลหินปัก
ก็ขออนุโมทนาบุญทุกคนเลยครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัด
จากนั้นพระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสามมอบหมายให้พระครูภัทรธรรมคุณ เจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี เจิมป้ายบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลในการอยู่อาศัยต่อไป นอกจากนี้แล้วพระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสามมอบของที่ระลึกและของใช้ประจำวันแก่ครอบครัวของนางสาววัชรี ท่านเจ้าคุณพระปริยัติธาดา เลขานุการเจ้าคณะภาคสามมอบทุนการศึกษาให้บุตรสาวของนางสาววัชรีชินบุตรในโอกาสขึ้นบ้านใหม่นี้ด้วย จากนั้นพระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสามเมตตามอบถุงยางชีพให้ชาวบ้านตำบลหินปลักกลุ่มเปราะบาง เพื่อให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันของคนในชุมชน สิ่งเล็กๆที่เป็นพลังแรงใจที่พระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสามมอบให้ทุกครั้งทุกสถานที่ที่ได้ไปมอบบ้านมอบเหรียญหลวงพ่อโต วัดกัลยาณมิตร วรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นที่ระลึกให้ผู้มาร่วมมอบบ้านในวันนี้ ได้ร่วมกันสร้างความดีแบบนี้ต่อไป และนำความเป็นบวร บ้าน วัด โรงเรียน หน่วยราชการ ให้อยู่คู่สังคมไทย เพื่อความผาสุกของบ้านเมืองต่อไป ในนามคณะสงฆ์ภาคสาม ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านหมี่ ทุกนายที่ให้ความสะดวกกับคณะสงฆ์ในการมอบบ้านในครั้งนี้
สำนักงานเขตพื้นสำนักงานที่ดินสาขาบ้านหมี่นะครับ ที่มอบชุดเครื่องนอนนะครับ ให้ในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านนายอำเภอและหัวหน้าส่วนนะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรา และมีทางส่วนราชการนะครับขอขอ ส่วนราชการนะครับทั้งสิบสองหน่วยงานนะครับก็จะมีท่านนายอำเภอบ้านหมี่นะครับสาธารณสุขอำเภอบ้านหมี่เกษตรอำเภอบ้านหมี่พัฒนาชุมชนอำเภอบ้านหมี่
โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสป
อืม
ไม่คิดว่าจะมีวันนี้อะค่ะ
อืม
ไม่ หนูไม่คิดเลยว่า เออ เห็นบ้านโทรมแล้วจะมาได้บ้านใหม่อย่างงี้ หนูก็คิดว่าแค่ซ่อมแซมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ให้มันดีก็พอแล้ว อย่างงี้อืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดีใจมาก
ค่ะ
ใจ หนูไม่คิดว่าจะได้เป็นหลังสวยอย่างงี้
เนาะ ความรู้สึกยังไงบ้างคะ?
หนูรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสแบบนี้
ค่ะ แล้วก็ แล้วหนูคิดว่าหนูมีอะไรที่จะตอบแทนคณะสงฆ์ได้บ้าง?
หนูคิดว่าหนูจะตั้งใจเรียนค่ะ แล้วก็ช่วยดูแลแม่ค่ะ แล้วก็ดูแลบ้านหลังนี้ให้มันอยู่ไป ให้จนถึงหนูแบบอายุเยอะเลยค่ะ
น้องวริศราก็ขอให้เป็นผู้ที่ตั้งใจเรียนนะครับนะแล้วก็ได้นะครับเป็นผู้ที่ยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ตั้งใจเรียนเพื่อที่จะประกอบอาชีพในการที่จะมาดูแลนะครับครอบครัวนะครับของน้องซึ่งมีแม่เพียงคนเดียวนะครับนะ
ประกาศนะคณะสงฆ์อำเภอบ้านหมี่ได้มอบตู้เย็นให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณผู้ชมจะติดตามการทำงานของคณะสงฆ์ภาคสามทั้งสี่จังหวัด และกิจกรรมต่างๆของวัดผู้น้อยนี้ได้ ในที่นี่ เศรษฐี เรือทอง สำรวยแสงม่วงถ่ายภาพ รัชดาทรัพย์สินรายงาน จากสำนักงานข่าวมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย พบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ